เพลงนั้นนะคะภาพที่ประกอบก็คือการรับรางวัลโล่สันติภาพโลก รางวัลประกาศการแพทย์วิถีธรรมคือมรดกล้ำค่านานาชาติจากมูลนิธิส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมสุรินทร์และมูลนิธิศิลปะวัฒนธรรมซิปจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีอาคันตุกะมาร่วมนะคะ260 ท่านนะคะจาก 14 ประเทศจัดที่สวนป่านาบุญ1เมื่อเดือนมกราคม 2562 ค่ะและนับเป็นงานสัมมนาวิชาการ ของศูนย์การแพทย์ ศูนย์วิชาการการแพทย์วิถีธรรมครั้งที่1ค่ะส่วนครั้งที่2เนี่ยจัดที่สวนป่านาบุญ9นะคะช่วงนี้เรายังไม่มีการจัดสัมมนาครั้งที่3ค่ะแต่นักวิชาการแพทย์วิถีธรรมนะคะก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ถือเป็นการทบทวนนะคะว่างานวิจัยที่ผ่านมาของแพทย์วิถีธรรมมีอะไรบ้างค่ะขอเชิญดร.นิตยาพรสุรสายนะคะเป็นวิทยากรนะคะในการดำเนินรายการครั้งนี้ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครู สมณะ พระอริยเจ้า อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันนิตยาพรสุรสาย น้อมพรฟ้า จิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินรายการสำคัญในเรื่องของวิชาการที่จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมได้ไปทำวิชาการนะคะ ก็คือทำงานวิชาการงานวิจัย หรือทำวิทยานิพนธ์นะคะ ในเรื่องของการใช้แพทย์วิถีธรรมกับมิติต่างๆในการดูแลสุขภาพนะคะ ในวันนี้เรามีพี่น้องหลายท่านเลยค่ะ ที่จะมาร่วมนำเสนองานวิชาการกับพวกเรานะคะ แต่พอพูดคำว่าวิชาการอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะฟังยากนะคะ ตอนนี้เรามีการคุยกันว่าเราจะพูดวิชาการให้ฟังง่ายๆนะคะ ให้พี่น้องได้รู้ว่าการดูแลสุขภาพตามหลักการแพทย์วิถีธรรมเนี่ย ทำวิจัยมาก็มีผลยืนยันว่าสิ่งนั้นได้ผลจริง โดยระเบียบวิธีวิจัยนำไปสู่ผลที่เราเอามายืนยันกับพี่น้องในวันนี้นะคะ วันนี้ผู้ร่วมรายการของเราอาจจะยังไม่ได้เห็นในหน้าจอครบทุกท่านนะคะ เราจะทยอยเปิดตัวมานะคะ เพราะว่าหน้าจอเราจะล้นค่ะ ตอนนี้เรามีอยู่ในจอกันอยู่4ท่านนะคะ4ท่านนี้เนี่ย เรามาดูว่าท่านใดที่จะเสนอก่อนอาสาได้เลยค่ะท่านใดจะเสนอก่อนคะ ค่ะคุณแพรลายไม้นะคะเชิญแพรลายไม้แนะนำตัวเองค่ะเชิญค่ะ
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อนางสาวแพรลายไม้กล้าจนนะคะก็เป็นจิตอาสา ประจำชุมชนภูผาฟ้าน้ำนะคะเป็นจิตอาสาของแพทย์วิถีธรรมมาก็10 กว่าปีแล้วนะคะ ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์สอนพิเศษที่วิทยาลัยชุมชนมุกดาหารนะคะแล้วก็กำลังศึกษาระดับดุษฎีบัณฑิตนะคะดุษฎีบัณฑิตของมจรเชียงใหม่สาขาพระพุทธศาสนา ส่วน ทางด้านของ แพทย์วิถีธรรมนะคะก็จบอริยปัญญาตรี7 ปีนะคะหลักสูตรแพทย์วิถีธรรมของสถาบันวิชารามเป็นวิทยากร ของวิทยากรแพทย์วิถีธรรมนะคะของ
ไปไหนล่ะ
ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ส่วนปริญญาโทนะคะปริญญาโทก็จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ สาขาสาธารณสุขศาสตร์นะคะก็ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายแบบแพทย์วิถีธรรมนี่แหละค่ะนะคะแล้วก็ปริญญาตรีจบภาษาอังกฤษธุรกิจจากสถาบันราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ อดีตก็เคยเป็นพนักงานบริษัทส่งออกต่างประเทศนะคะเคยเป็นเลขาศูนย์ กสิกรรมนะคะค่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะส่วนงานวิจัยของจิ๊บเมื่อสักครู่พี่นิดหน่อยก็บอกแล้วนะคะดร.นิตยาพรบอกว่าเราจะพยายามพูดให้พี่น้องเข้าใจ ในภาษาที่ฟังดูง่ายๆนะคะซึ่งถ้าพี่น้องที่สะดวกแชร์หน้าจอรบกวนนะคะ จิ๊บก็จะมีทำการวิจัยในของป.โทนะคะซึ่งป.โททำในเรื่องของผลของการออกกำลังกายแบบแพทย์วิถีธรรมนี่แหละค่ะเป็นการออกกำลังกาย เป็นโปรแกรมการออกกำลังกายตามหลักการแพทย์วิถีธรรมนะคะ ซึ่ง เราก็มีการวัดสุขสมรรถนะของประชาชนวัยทำงานที่ผ่านค่ายศูนย์เรียนรู้สุขภาพพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงสวนป่านาบุญ1อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะคะอันนี้ก็ได้ผลการวิจัยออกมาเป็นที่น่าพอใจนะคะตอนนั้นเราก็จะเป็นการจัดโปรแกรมการออกกำลังกายนะคะก็จะมีกดจุดเดินเลยเหมือนพี่น้องที่มาทำตอนเช้าๆแบบนี้เลยเนี่ยแหละค่ะแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการวัดสุขภาพก่อนหลังที่จะเข้างานเข้าร่วมโปรแกรมกับเรานะคะซึ่งตอนนั้นนะคะก็ทำให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอ่อนตัวความยืดหยุ่นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลอดเลือดหัวใจเนี่ยก่อนที่จะเข้าร่วมปฏิบัติการออกกำลังกายแบบแพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะ แล้วกับหลังเนี่ย ผ่านไป3 เดือนก็มีการวัดผลอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้เห็นนะคะว่าค่าต่างๆเนี่ยความยืดหยุ่นก็ดีขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นบทคัดย่อนะคะ ค่ะเดี๋ยวขอขยับขึ้นไปนิดนึงนะคะก็แบ่งเป็น ตอนนั้นที่เลือกใช้กลุ่มวัยทำงานเนื่องจากว่าวัยทำงานเนี่ยเป็นวัยที่ต้องดูแลตัวเองนะคะแล้วก็หลักๆเนี่ยก็จะต้องไปดูแลผู้อื่นต่อเพราะฉะนั้นถ้าคนในวัยทำงานเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงก็จะสามารถที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นต่อได้นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะคะขอดูบทคัดย่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะคะในครั้งนั้น ค่ะ สักครู่นะคะ ขยับขึ้นข้างบนอีกนิดนึงค่ะไม่ใช่ค่ะ บนสุดเลยนะคะโอเคค่ะให้เห็นวัตถุประสงค์ก่อนนะคะวัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อเปรียบเทียบผลของโปรแกรมการออกกำลังกายตามหลักการแพทย์วิถีธรรมที่มีต่อสุขสมรรถนะของประชาชนวัยทำงาน
ฉันไม่เจอแว่นไปไหน
ซึ่งการวิจัยในครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงทดลองเบื้องต้นนะคะหรือว่า experimental research นะคะใช้กลุ่มเดียววัดก่อนหลัง เป็น one group pre-test post-test นะคะกลุ่มตัวอย่างก็เป็นผู้ที่เคยผ่านค่ายนะตอนนั้นเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงอายุ 20-59 ปีจำนวน 30 ท่านนะคะที่มีเกณฑ์คัดเข้าแล้วก็มีเกณฑ์คัดออกที่ผู้วิจัย ได้กำหนดขึ้นนะคะโดยประชากร วัยทำงานเนี่ยที่มาทดสอบจะใช้วิธีการทดสอบ 5 ด้านด้วยกันนะคะก่อนและหลังการเข้าโปรแกรมแล้วก็ออกกำลังกายตามหลักการแพทย์วิถีธรรมเนี่ยใช้เวลา 8 สัปดาห์นะคะตอนนั้นก็ให้ออกกำลังกายแบบที่พวกเราทำกันนี้นะคะจะมีเป็นโปรแกรมให้เลยมีเดินเร็วมีกดจุดมีโยคะทำวันละ สัปดาห์ละ 3 วันประมาณ 90 นาทีสถิติที่ใช้ในตอนนั้นก็จะเป็น ค่าร้อยละค่าเฉลี่ยมีส่วนเบี่ยงมาตรฐานแล้วก็ทำการวิเคราะห์แบบ one way ANOVA นะคะ with repeated measures นะคะซึ่งการทดสอบก็มีความแตกต่างรายคู่โดยวิธีของบอนโฟโรนี กำหนดความมีนัยสำคัญทางสถิติที่ 0.05 ซึ่งผลการวิจัยก็ออกมาว่าก่อนและหลังทำการทดลองเนี่ยประชาชนวัยทำงานมีคะแนนเฉลี่ยของสุขสมรรถนะด้านสัดส่วนของร่างกายความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความอดทนของกล้ามเนื้อความอ่อนตัวแล้วก็ความอดทนของระบบหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ผลการวิจัยนะคะก็สรุปได้ว่าโปรแกรมการออกกำลังกายตามหลักการแพทย์วิถีธรรมเนี่ยส่งผลดีต่อสุขสมรรถนะทั้ง 5 ด้านนะคะซึ่งประกอบไปด้วยทางด้านสัดส่วนของร่างกายด้านความแข็งแรงของกล้ามเนื้อความอดทนของกล้ามเนื้อความอ่อนตัวแล้วก็ความอดทนของระบบหัวใจและหลอดเลือดของประชาชนวัยทำงานเนี่ยซึ่งเหมาะสมกับการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะค่ะซึ่งการทดลองในครั้งนั้นก็สรุปออกมานะคะว่าพี่น้องประชาชนวัยทำงานเนี่ยแข็งแรงขึ้นทุกด้านนะคะความยืดหยุ่นกล้ามเนื้ออะไรแข็งแรงหมดเลยนะคะนั่นหมายถึงว่าถ้าพี่น้องฝึกโปรแกรมการออกกำลังกายเนี่ยค่ะมาเข้าค่ายแบบกับเราทุกวันมาฝึกเดินเร็วมาฝึกกดจุดลมปราณโยคะถ้าทำแบบนี้ครบประมาณ8สัปดาห์ก็จะได้สุขภาพที่แข็งแรงขึ้นเหมือนผลการวิจัยที่ทำการทดลองในครั้งนี้ซึ่ง ณตอนนั้นนะคะก็มีเสนอแนะเข้าไปท้ายที่สุดของการวิจัยว่าสามารถที่จะเอาตัวนี้ไปลองปรับใช้กับประชาชนกลุ่มวัยอื่นๆได้ด้วยนะคะเพราะว่าการออกกำลังกายแบบแพทย์วิถีธรรมในงานวิจัยของจิ๊บตอนนั้นเนี่ย จะบอกออกมาเลยค่ะว่าเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องบางคนก็อาจจะมองว่าโอ้แบบทำไมฉันต้องมาทำโยคะทำไมฉันต้องมาเดินเร็วนะคะแต่ผลออกอันนี้คืองานวิจัยเฉพาะที่จิ๊บในส่วนที่จิ๊บทำก็สรุปออกมาแล้วนะคะว่าถ้าเราฝึกฝนอยู่บ่อยๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเราอายุมากขึ้นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหรือความยืดหยุ่นต่างๆเนี่ยมันจะลดลงถ้าเราไปออกกำลังกายแบบหักโหมมากๆก็อาจจะทำให้เกิดอาการ กล้ามเนื้อฉีกขาดหรือความยืดหยุ่นไม่ดีเท่าไหร่นะคะแต่พอมาฝึกแบบนี้ค่ะซึ่ง ที่เราเซตเอาไว้เนี่ยจะมีโปรแกรมเอาตั้งแต่เดินเร็วก่อนพอเดินเร็วก่อนก็มากดจุดกดจุดเสร็จก็จะมาโยคะ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งอะค่ะก็เหมือนที่พวกเราทำเลย สรุปนะคะก็พี่น้องลองไปดูนะคะนี่มีงานวิจัยรองรับเรียบร้อยแล้วว่าทำให้สุขภาพดีขึ้นค่ะโดยส่วนตัวของตัวเองก็มองว่า ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบไหนไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตัวด้วยหลักการแพทย์อะไรก็ตามนะคะถ้าเรายึดหลักความสบายเบากายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุกเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทุกอย่าง นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยของแพทย์วิถีธรรมณปัจจุบันเนี่ยเราจะเน้นไปที่เม็ดเลือดหลักเสริมเม็ดเลือดหลักเสริมคืออะไรก็ต้องปรับอาหารด้วยนะคะไม่ใช่ออกกำลังกายอย่างเดียวแต่ยังกินอาหารข้าวแบบโอ้โหกินไขมันกินอะไรเยอะๆอยู่ก็อาจจะไม่สอดคล้องกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยออกกำลังกายแล้วนะคะก็รับประทานอาหารที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะแล้วก็เป็นอาหารที่ไม่เบียดเบียนก็จะนำไปสู่ความผาสุกที่ยั่งยืนได้ด้วยเม็ด เลือดของเรานะคะซึ่งก็จะมีพี่น้องที่ทำงานวิจัยนะคะก่อนจะออกมาเป็นชื่อว่าเม็ดเลือดหลักเสริมเนี่ยก็มีงานวิจัย confirm นะคะว่าทำไมเราถึงใช้เม็ดเลือดหลักเสริมค่ะสำหรับส่วนของตัวเองก็มายืนยันนะคะในด้วยงานวิชาการที่ทำในระดับปริญญาโทของตัวเองว่าการออกกำลังกายแบบแพทย์วิถีธรรมเนี่ยช่วยให้เราสุขภาพแข็งแรงขึ้นโดยเฉพาะสุขสมรรถนะเนี่ยก็เป็นการวัดสุขภาพแบบที่ทาง ข้างนอกเขาใช้กันเลยอะค่ะซึ่งปกติคนอื่นเขาจะวัดกันแค่ 2-3 ด้านนะคะแต่ตอนนั้นจิ๊บอยากจะลองดูว่าถ้าเราวัดครบทั้งหมด5ด้านเนี่ยทั้งความแข็งแรงของหัวใจทั้งความยืดหยุ่นต่างๆเนี่ยผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรซึ่งก็ตามที่นำเสนอพี่น้องไปอะค่ะก็ประมาณนี้ไม่ทราบว่าพี่น้อง จะสอบถามในส่วนไหนก็เพิ่มเติมได้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณแพรลายไม้นะคะ มีพี่น้องท่านใดจะถามได้นะคะ ในห้องนี้สามารถ ถามได้ใครที่อยู่ในรายการ โอเคเราได้ฟังเรื่องของ ยาเม็ดที่6นะคะถ้าหลักการแพทย์วิถีธรรมจะเป็นยาเม็ดที่6หรือยาเม็ดหลักนะคะการออกกำลังกายแล้วก็ได้มีการทดสอบด้วยงานวิจัยมายืนยันแล้วก็เชิญชวนพี่น้องมาร่วมออกกำลังกายกับเรานะคะทุกเช้าเวลา 4:30 น.เป็นต้นไปค่ะจะชวนพี่น้องร่วมออกกำลังกายมีหลายวิธีนะคะเริ่มตั้งแต่การ ฝึกลมหายใจ การมัชชิ่งแล้วก็มาการ โยคะกดจุดลมปราณกายบริหารนะคะ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันเลยท่านใดที่ได้ร่วมรายการของการอบรมของเราหรือว่าค่ายของเรานะคะหรือติดตามหมอเขียวทีวีทุกเช้าก็จะได้เห็นพวกเราพาฝึกออกกำลังกายค่ะ แล้วในระหว่างวันนะคะในการอบรมในระหว่างวันก็ยังมีการสอนเพิ่มเติมในเทคนิคการออกกำลังกายวิธีต่างๆนั่นก็คือเราเห็นประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะมีนักวิชาการแพรลายไม้กล้าจนมายืนยันอีกท่านหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ